สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักศึกษาแอบแซบในห้องนึกว่าครูไม่อยู่ที่ไหนได้เคาะประตูรัวๆเปิดมาทำไม่รู้ไม่ชี้เป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ของจีนกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นถึงประเด็นอื้อฉาวหลังนักศึกษาชายและนักศึกษาหญิงแอบมีเพศสัมพันธ์ในห้องแห่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ประเทศจีนแม้จะไม่ได้ระบุเวลาและสถานที่เกิดเหตุแต่ดูจากโทรศัพท์ที่ประตูสำนักงานเหตุการณ์น่าจะเกิดที่เมืองคุนหมิงมณฑลยูนนานมีการโพสต์ภาพวิดีโอในสำนักงานซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยนักศึกษาชายหญิงที่น่าสงสัยคิดว่าตอนนั้นคงไม่มีครูมาใช้งานห้องดังกล่าวจึงคิดที่จะลองเปลี่ยนบรรยากาศลองมีเพศสัมพันธ์กันในมหาวิทยาลัยขณะที่กำลังปูผ้าห่มอย่างจริงจังบนพื้นห้องโดยไม่คาดคิดจู่ๆอาจารย์ก็ปรากฏตัวขึ้นและพบว่าประตูห้องทำงานถูกล็อกเขาเคาะประตูและสั่งให้นักศึกษาชายและหญิงเปิดประตูอย่างรวดเร็วชายและหญิงในสำนักงานเริ่มตื่นตระหนกตะโกนอย่างเร่งรีบนั่นใครครูข้างนอกตอบว่าอาจารย์นักศึกษาชายตอบทันทีรอเดี๋ยวก่อนขอเวลาสองนาทีทั้งคู่รีบสวมเสื้อผ้าและห่มผ้าห่มและจัดของอย่างเร่งรีบหลังจากเปิดประตูนักศึกษาชายก็แกล้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วหยิบหนังสือขึ้นมาทำท่ากำลังอ่านหนังสือซึ่งอย่างไรก็ตามพฤติกรรมของพวกเขาไม่สามารถปกปิดได้เลยเพราะสามารถเห็นสถานการณ์ภายในห้องได้อย่างชัดเจนจากประตูแถมคนด้านนอกยังเก็บภาพได้หมดแล้วงานนี้โป๊ะแตกแบบไม่ต้องสืบเลยทีเดียวนับตั้งแต่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ชาวเน็ตจำนวนมากฝากคอมเมนต์หลังชมวิดีโอว่ามันน่าตื่นเต้นมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเขากล้าถามใครอีกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามันเหมาะสมเหรอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเปิดโรงแรมคงไม่แพงขนาดนั้นนะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ